สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังผ่าบักตาลป้าลุง ผ่าเป็นอยู่บ่น้องเยี่ยม คันผ่าบ่เป็นละให้ข่อยผ่าก็ได้ เบิดละป้าผ่านะ
ไม่ บ่เบิดแหละ
ผ่าอีกดวงหนึ่งเด้ ดวงน้อย
กำลังผ่าบักตาลป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งช่องน้องเยี่ยมน้องมิวเลยตอนไปเอาป้าลุงเอ้ย
ตาใหญ่ๆ เลยป้าลุง
กัดอยู่ห่า ประสาทกัดอีก ผ่าบัก โต มีแต่ตาใหญ่ป้าลุงเอ้ย บักตาลควาย
ลูกกูมันโง่ โง่ก็โง่ได้นะ โง่แล้วกาบ่โง่บ่เงาะ
ตาใหญ่เลยเนาะ บักตาลควายป้าลุงเอ้ย
นี่ตาใหญ่
มี เออ บักตาลควายป้าลุงเอ้ย หมากใหญ่ ผู้ดีแซ่บ พาไปขายว่าซั่น ตัวนี้เต็มรถไถเลย
นี่ของป้า
อ๋อ
ดีป้าลุง
แม่น้องมิวป้าลุง ป้า ตัวมีหมากใหญ่ๆ เนาะ
แม่น้องมิวสิไปขายป้าลุงเอ้ย
เอาไปขายว่าซั่น ไปเลาะขาย สิให้สิใส่จักตาต่อถุง
หกพู้นแหละ หกเจ็ดผมบ่จัก
ถุงเท่าไหร่บัดนี้ ถุงละ 20 บาท
บาท
อ๋อ หกเจ็ดตา ถุงละ 20 บาทป้าลุงเอ้ย <coughs> ไม่ค่อยพาให้บ่เยี่ยม ป้า แฮงหลายทางเยี่ยมนี่
เกรงใจ
เกรงใจ <laughs> น้องมอสน่ะกินจะเจ็บท้องป้าลุงเอ้ย <laughs> เดือนเดียวเจ็บท้องหุ้มๆ อยู่กินบักตาลหลาย
กันหั่นแหละ
กินบ่ได้หลายดอก กินประมาณสามตานี่แหละ สี่ตา
เบิดประมาณสามสี่หมาก
เจ้านะ
เออ
ป้าโต
ผ่าแล้วแม่บักตำ น้องตำ ผ่าบ่เป็นบ่น้องตำ
โอ้ย ไปหาใส่มันถอมันผ่า มันผ่ามือนั่นนะ เขาผ่ากันแต่ทุ่งยางหนึ่งมาได้ห้าหกตา ได้แหละ
อ่ะน้องตำนั่น
เออ
ได้หน่อยน้องตำ
มันจะแก่พูด บ่จักแซ่บปานใด มันจะแก่นะน้องมิวนะ
เดี๋ยวนี้เรานั่นเราผ่าก่อนนะ เราได้หลาย เดี๋ยวสองถุงแล้วนะ เราได้น้อยเดียวเลยเราผ่า คันนี้เราผ่าตำหลัง
ไปขายตอนมื้อแลงนี่บ่ป้านี่นะ
ว่าซะแหละ
อ๋อ จะไปขายมื้อแลง อู้ มันสิตกอยู่บ่
ตกก็บ่ได้ขาย ได้สิเข้าตู้ไว้ซะก่อน
ผ่าขาย
เข้าตู้เขาไปเอามื้อวานนี่
ยินพ่อใหญ่ว่าไปขาย ไปขายเป็นหมากแล้วว่ะ
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่
อุ้ย ทางบ้านมาไล่ทองนั่น ตาลบักหลายๆ หนึ่ง
อ๋อ
มาใกล้เด้อลอยเอ้ย
พอดีแซ่บหมากซำนี้นะ
เออนะ คนบ่ได้เวียกแล้วไปนั่งถ่าโลด
พอดีแซ่บต้องเหยียบหมากนี่ มันจะแก่เนาะ แก่โพด
บ่แก่
บ่ หาแบบผ่าไปแล้วพอดีเจาะเจาะพอดีแซ่บ อันนี้มันจะแก่ว่ะ หากก็พอดีไปลงไง พอดียำ
มือเฮา
ตาใหญ่ดีเนาะ แม่น้องมิวขึ้นพายรถไถเลยไปลงไง
ผ่าก็บ่เป็น
ผ่าไปแต่เขาอีหรือป่านำเจ้านะ เอาเขาผ่าไปนั่นบ่ผ่ากันนะ เออ เขาเห็นเขาผ่าซับปอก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  เห็นเขาผ่าว่าซับ
มือ
โอ้ มือแหล่ไปเด้อ ต้องเยี่ยมไป ผ่าบักตาล
เมื่อวานจนดำปี๋เลย
อยากกินหวานบักตาล เออ
มัดขมมันนะ มัด มัด มัด
หืม
เอาบ่หน่วยใหญ่บ่ชู้เด็ก
<laughs> โอ้ มันจะแก่ป้าข่อยว่าน้ำเจ้านะ แก่ได้
เอาลองเบิ่งกันแก่กะ เอาไว้ทะเล่ม
หมากใหญ่บ่ลุงเอ้ย
บ่แก่
เอาไว้ทะเล่มกินก็ได้
บ่แก่เสือนี่
ป้ามันเยี่ยมแก่โพดบ่ลุงเยี่ยม มันกำลังสีดำนะนะ
แก่ดอก
บ่แก่บ่ บ่แซ่บซั่นนี่ข้อยละ แบบว่าผ่าไปแล้วพอดี บ่ให้มันมีอันนี้หลายปานใดนะ ยามมันอ่อนนะ บ่ยามกึดๆ
ผ่าง่ายนะ เดี๋ยวแหละผ่าง่าย ถ้าเป็นผ่าอยู่หน้าวิกก็แบบนี้
ต้องเยี่ยมผ่าการขายไปลุงเอ้ย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกในชีวิตอีก
ที่ได้ขายบักตาลบ่ บ่ทันได้ขายซ้ำลุงกำลังผ่า
เคยขายจักเทื่อ
<laughs> บ่เคยผ่าขายจักเทื่อบ่
เราบ่ได้ไป หักผ่าซื้อบ่ได้ไปขาย
ย่านกันผ่ากินมือก็บ่แห้ง
ย่านผ่ากินมือมาเลย มาจับกล้องให้ข้อย ข้อยสิผ่าให้ป้าลุงเบิ่ง ข้อยก็ผ่าเป็น <laughs> อันนี้มีตาเดียวบ่นั่นนะ
อันนี้มีสองตา
หมากใหญ่ก็มีสองตาป้าลุงเอ้ย
ตอนนี้มีสามตัวนะ มันมีสี่ผู้หมากใหญ่อยู่เลย
เข้ากัน พ่อมิวเข้ากัน
เอาไว้กับน้อง
มาหาบีบตาไปกินบ่
ตาบีบตาไปกินเด้อ
จ่มบ่จักทางไปวานนี่ โอ้ย ว่าซั่น จักทางไป จักสินำไปทางใด เขาลุงไปตึกแฮก็ได้ว่าซั่น
ทางบ่จักทางไปคือว่านะ
ของลุงบ่ได้บอกเด้
มาบ่ทัน
บ่ได้ว่าให้ฟัง
เอาทันเขาบ่ได้ก็ได้ ไปก็มาบ่ทัน
มื้อนี้ก็อยากไปแล้ว เพราะว่าต้องแนวคาดหมาย โอ้ย ตาผู้ลือก็ปวดอยู่ หักอัดบล็อกให้เขา
เออ น้องเยี่ยมก็ผ่าเป็นเนาะ
เป็น
เป็นว่าซั่น เฮาละผ่าบ่เป็นนะ ผ่าชิมจักตา เอาตาอ่อนเด้อ เนี่ยถ้าเบิ่งตาอ่อนจังสิกิน ผ่า
อ๋อ ปรากฏ
เปิดเลย
นี่ปรากฏ
ขอเวลา 8-9 นาทีลงเลย เดี๋ยวสิผ่าซอยน้องเยี่ยม
ผู้ละห้าโตหกโต เฮ้ย ไปเดี๋ยว
เอ้ย
เมื่อยไปนำเขาเดี๋ยว
มันแตก เอ้า หลุด เออ ได้อยู่
ไปขึ้นก่อน
<laughs> จนหลุดเอง น้องเยี่ยมทุบแฮงโพด
โตหาโต
มันแก่ น้องเยี่ยม ตัวมันจะแก่เนาะ หากะพอดี
ปันกันหน้าเขา ผมปันกันแล้วนั่นน่ะ เขาจะปันให้นะ
ผ่ามันบ่อยากเข้า
ผ่าบ่อยากเข้า
บ่ เออ
ผ่าบ่ได้พ้นจักเทื่อ
อ๋อ จกเฮาว่า จกเฮาว่าจะพ้นแล้ววะ มา เอามาบ่ได้พ้นบ่ บ่ไปพ้นก่อนมันยังเข้า
เข้าหลายอย่างมันกิน
เอา
นั่นแหละ
ตื่นมาเห็นแต่ถัง
นี่แหละ
เห็นแต่ถังกับน้ำแล้ว ตื่นมาพวกปลาสลิดเด้ ปลาสลิดเป็นแม่
มันแตกได้น้องเยี่ยม เออ
เอ้ย นิ้วน่ะแตกแล้ว ส่งมาสอน
เป็นจั่งใด คือบ่เอามีดมาจิ้มออก ยังไง
คนหยังก็บ่เคยผ่าตาล
เดี๋ยวน้องมอสสิผ่าซอยน้องเยี่ยมกับป้าลุงเอ้ย ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสให้เด้อป้าลุง แต่ว่าคลิปหน้าป้าลุง สบายดี